รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เรื่องแบบนี้ก็มีด้วยเหรอ Hello everybody, welcome to my show. This is เรื่องแบบนี้ก็มีด้วยเหรอ เล่นเองกระดากเองฝรั่งก็มาวันนี้ <laughs> เอาละฮะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการนี้ครับ ที่จะพาคุณผู้ชมนะครับ ไปพบกับเรื่องราวที่แปลก เรื่องราวที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ในแบบที่ไม่เคยเจอ กับผม ก๊อฟเบญจพลครับ เพราะนี่คือเรื่องแบบนี้ก็มีด้วยเหรอ อ้าวคุณผู้ชมมาแล้วเหรอครับ แป๊บหนึ่งนะ พอดีผมกำลัง search หาข้อมูลอยู่ครับ หาเพื่อนไปให้โยอิอะสิ โยอิอ่ะบอกว่าเฝ้าบ้านแล้วเหงาไง เหงาเดี๋ยวหาเพื่อนให้ มีไอติมแล้วเหรองูก็2ตัวเองเขาบอกเขาเล่นกัน2คนไม่พอเดี๋ยวหาเพื่อนไปเพิ่มให้อีกตัวหนึ่ง อุ้ยตายอุ้ยตายไว้กรีดอุ้ยตายไว้กรีด คุณผู้ชมครับ จะเอาไปเป็นเพื่อนโยอิกับไอติมดีไหมเนี่ย ผม search ไป search มาฮะไปโผล่ที่พิษณุโลก มีพี่คนหนึ่งครับ เขาเลี้ยงเจ้าสัตว์ตัวนี้ไว้ เฝ้าบ้าน เฝ้าบ้าน คุณพระช่วย ผมกำลังพูดถึงตัวอะไร ไปดูเองไปดูเองจะกล้าเอาไปเป็นเพื่อนโยอิกับไอติมไหมเนี่ย ไปชมเลย มีเรื่องมาเล่าไปชมเลย
คุณผู้ชมครับ วันนี้เราเดินทางกันมาที่จังหวัดพิษณุโลกครับ เพื่อมาตามหาพี่ท่านหนึ่งที่เขาว่ากันว่าเลี้ยงจระเข้ไว้เฝ้าบ้าน แล้วอย่างนี้ทีมงานของเราจะเข้าบ้านพี่เขาได้ไหมล่ะครับเนี่ยเดี๋ยวเราไปลองถามชาวบ้านแถวนี้กันดีกว่านะครับ ว่าบ้านที่เลี้ยงจระเข้นั้นอยู่ตรงไหนอุ้ยผมละเสียวแทนทีมงานจริงๆ
บ้านสีครีมหลังนู้นนะคะ
อ๋อบ้านหลังใหญ่ๆที่อยู่ตรงข้างๆโรงเรียน
อ๋อบ้านสทแดงอะพี่ หลังนู้นเลยพี่
เอาละครับท่านผู้ชม จากคำบอกเล่าของชาวบ้านเขาบอกว่าบ้านหลังนี้เนี่ยแหละครับ ที่เลี้ยงจระเข้ในบ้าน แต่เขาจะเลี้ยงยังไงแบบไหน ผมว่าเราลองเข้าไปถามพี่เจ้าของบ้านกันเลยดีกว่าครับ
ครับผมชื่อนายคณาทิพย์นาทิพย์หรือสทแดงครับตำแหน่งปัจจุบันเป็นเลขานายกเทศบาลนครพิษณุโลกครับ
และพี่คนนี้แหละครับเจ้าของบ้านที่เขาลือกันว่าพี่เขาเลี้ยงจระเข้ไว้ในบ้าน
ครับปัจจุบันนี้นะครับเรามีจระเข้ทั้งหมด3ตัว
ฮะอะไรนะครับมีถึง3ตัวเลยล่ะครับพี่แล้วทำไมต้องเลี้ยงเยอะขนาดนี้ล่ะครับ
ก็คือเมื่อก่อนนี้ก็ผมก็ไม่ได้คิดจะเลี้ยงอะไรนะครับก็ได้ มีลูกชายคนนึงออก ชื่อน้องจ้าเสาร์อาทิตย์เราก็จะพาลูกไปเที่ยวดูสวนสัตว์บ้างอะไรมีเมื่อมีเวลาว่างดูจระเข้บ้างดูอะไรบ้าง พอดูเสร็จแล้วกลับมาถึงบ้านเนี่ยเราก็จะมาเจอเพื่อนลูกชาย ดูมาคุยมาถามมาไปไหนมาอะไรไปเที่ยวลูกชายก็จะเล่าเรื่องของการไปดูจระเข้ไปดูสัตว์ดูนู้นมางี้มา คือเราก็มองเห็นว่าเรามีโอกาสได้ดูแต่คนแถวเนี้ยบางคนเด็กๆเนี่ยไม่ได้มีโอกาสได้ดูเราก็เลยเสาะหาซื้อตั้งแต่สมุทรปราการมาเรื่อยจนมาได้ที่จังหวัดนครสวรรค์ ได้ซื้อที่ฟาร์มของที่นครสวรรค์มา2ตัวก็มาเลี้ยงที่บ้านปกติมาก็เลี้ยงให้ทีนี้ เด็กแถวนี้ก็จะมาดูจระเข้ก็จะมาดูเขาก็ได้โอกาส เราก็เห็นว่าโอเคเด็ก แถวนี้ได้ดูจระเข้ได้เห็นจระเข้แล้วเห็นว่า เราก็ได้ทำบุญกับเด็กที่ไม่มีโอกาสได้ไป เราก็เลยให้เขาก็เลี้ยงผูกพันมาตั้งแต่เล็กจนตั้งแต่เท่าขวดน้ำตัวเท่าขวดน้ำจนตัวปัจจุบันนี้ก็เกือบ20 ปีแล้วครับ
อ๋อที่แท้ก็เลี้ยงมาตั้งแต่เล็กๆแล้วนี่เองพูดมาขนาดนี้แล้วผมชักอยากจะเห็นแล้วล่ะครับว่าจระเข้ที่ว่าเนี่ยจะเป็นอย่างไรพี่ช่วยพาไปดูหน่อยได้ไหมครับ
ครับเดี๋ยววันนี้จะพาไปดูเจ้าทองนะครับเขาอยู่อย่างไรในบ้านกับพวกเราชาวที่ครอบครัวเรานะครับก็เชิญเลยนะครับ อันนี้เจ้าเงินอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนเจ้าทองตอนนี้จะอยู่บนบ้านนอนอยู่บนบ้าน
ฮะอะไรนะครับเลี้ยงไว้บนบ้านจระเข้นะครับไม่ใช่น้องแมวเขาเลี้ยงยังไงตามไปดูกันต่อเลยครับ โอ้โหคุณผู้ชมนั่นไงครับเจ้าทองของเราตัวใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอครับเนี่ยขออภัยคุณผู้ชมหากกล้องเราสั่นไปหน่อยนะครับทีมงานเราไม่ได้กลัวเท่าไหร่แค่กลัวพี่จระเข้แกตกใจเท่านั้นเองจริงๆ
เป็นไงเราเป็นไงเราตกใจใช่ไหมอ่ะดูสิ เลี้ยงจระเข้อะ เลี้ยงจระเข้เฝ้าบ้าน โอ้ยตายแล้วไม่กล้าทำตามเขาพูดเลยเอางี้ดีกว่าคุณผู้ชมครับเราตามไปดูกันฮะพฤติกรรมของเจ้าเงินเจ้าทอง มันจะเป็นยังไง โอ้โห ตัวเดียวก็ว่าน่ากลัวแล้ว เลี้ยงถึง2ตัว น่ากลัวมากๆไปชม
คือการดูแลนะครับก็คือการดูแล เจ้าทองเนี่ยไม่ได้ดูแลอะไรมาก เขาไม่เป็นสัตว์ที่ ยุ่งยาก นะครับอาหารถามว่ากินทุกวันไหมไม่กินทุกวัน เขาหิว เขาก็จะเดินมาหาเรา เราก็จะรู้ว่าเขามาละเราก็จะสับไก่ให้เขา กินเขากินเขาเสร็จเขาก็กลับมานอนที่เก่า ส่วนการอาบน้ำเนี่ย เราจะดูเขาถ้าเขามานอนอ้าปากใกล้ก๊อกน้ำเมื่อไหร่ เราก็เห็นว่าอ๋อเขาอยากอาบน้ำเราก็จะเปิดก๊อกน้ำฉีดสายยางเขาจะเล่นชูหัวเล่นน้ำอะไรเขาปกติพักเดียว ถ้าเขาสงบแล้วเขาก็ไม่ต้องอะไรแล้วปล่อยเขาไม่มีอะไรครับ
จะว่าไปเจ้าทองและเจ้าเงินของเราก็น่ารักเหมือนกันนะครับเนี่ยแต่ที่วันนี้เราเห็นแต่เจ้าทองเดินไปเดินมาในบ้านแค่ตัวเดียวก็เพราะว่าเจ้าทองมีนิสัยติดคนมากกว่าเจ้าเงินนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราลองไปถามความรู้สึกของลูกๆคุณพี่เขาบ้างดีกว่าว่ารู้สึกอย่างไรที่ต้องอยู่ร่วมกับจระเข้แบบนี้
ครับปวลิตนาทิพย์ครับ ลูกชายคนโตเจ้าของเลี้ยงบ้านเข้ครับ
เดี๋ยวครับพี่ทีมงานขอพักสักครู่นะครับน้องเขาจระเข้เดินมาแล้วล่ะครับโอ้
เขารู้สึกปกติอะครับเพราะว่าเราไม่อยากไปดูแบบจระเข้ที่อื่นไกลอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยให้พ่อซื้อมาไว้ที่บ้านเลยทีเดียวก็ได้ไม่ต้องไปดูที่อื่นไกลครับ
ก็รู้สึกปกติอะครับ ตอนนี้ก็ คุณน้าเอามาให้ครับ
ครับการเลี้ยงจระเข้เลี้ยงสัตว์ดุร้ายเนี่ยครับมันเป็นการเลี้ยงที่มันไม่มีเทคนิคอะไรหรอกครับแต่มันมีความ ไม่ประมาท เพราะว่าถ้าเราประมาทเมื่อไหร่ เพราะสัตว์พวกนี้เราไม่รู้จิตใจเขานะครับเราก็คือไม่ประมาทในการเลี้ยง
ใช่แล้วล่ะครับคุณผู้ชมไม่ใช่จระเข้ทุกตัวจะใจดีแบบพี่ทองพี่เงินเขานะครับยังไงก็ขึ้นชื่อว่าเป็นสัตว์ดุร้ายแต่พี่เขาเลี้ยงมาตั้งแต่เล็กๆเลยทำให้เขาคุ้นชินกับคนในบ้านแต่หากไม่มีความเชี่ยวชาญอย่าทำตามเด็ดขาดเลยนะครับสุดท้ายนี้อยากจะให้พี่ฝากอะไรถึงคุณผู้ชมหน่อยสิครับ
ครับสุดท้ายนี้ก็คืออยากจะฝากก็คือว่าการเลี้ยงสัตว์จระเข้เนี่ยสัตว์เป็นสัตว์ดุร้าย ไม่อยากให้เลี้ยงนะฮะไม่อยากให้เลี้ยงเป็นสัตว์ดุร้ายเพราะว่าอันตรายต่อเด็กและครอบครัวเราถ้าไม่มีความชำนาญหรือไม่มีความใกล้ชิดถ้าเกิดประมาทเมื่อไหร่ก็อาจจะถูกเขากัดได้ นะครับ ก็จะฝากคนที่มาจะมาดูหรืออะไรยินดีครับยินดีให้ดูยินดีให้ชมแต่ขอร้องอย่างเดียวคือ1ห้ามแหย่เขา2ห้ามเอาอะไรขว้างเขามาดูใกล้ๆได้ยืนดูได้3ก็ห้ามจับ เขาเลยนะครับก็คือจับนี่เราไม่รู้ว่าเขาโกรธหรือเปล่าเขายินดีให้จับหรือเปล่านะครับ
ดูเสร็จแล้วนะครับก็ต้องชื่นชมเลยนะฮะว่าเป็นจระเข้แสนรู้จริงๆแต่ว่าคุณผู้ชมชมแล้วเนี่ยผมบอกเลยถ้าคิดจะทำตามเนี่ยคิดดูดีๆนะจ๊ะอันนี้พอดีว่าเขาเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กๆเขาก็เลยรู้ใจกันอย่างเงี้ย แต่ถ้าเป็นไปได้ก็ผมว่าก็เลี้ยงสุนัขเลี้ยงแมวเลี้ยงกระต่ายอะไรอย่างงี้ดีกว่านะฮะสบายใจกว่านะครับนะฮะไม่งั้นนะไม่แน่นอนอยู่วันดีคืนดีตื่นมาปุ๊บ เฮ้ย ทำไมมันแคบๆเอ๊ะไม่นิ่มๆเอ๊ะไม่นิ่มๆเอ๊ะไม่นิ่มๆอุ๊ยตายอยู่ในท้องจระเข้ <laughs> น่ากลัวเหมือนกันนะฮะดูดีๆครับก่อนจะเลี้ยงอะไรก็ศึกษาให้ดีก่อนและไม่ว่าท่านจะเลี้ยงสัตว์อะไรก็ตามนะครับสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากๆก็คือความรักความเอาใจใส่นะครับคุณจะต้องเลี้ยงเขาให้เหมือนว่าเขาเป็นหนึ่งในครอบครัวของเรานะจ๊ะพักสักครู่ครับช่วงหน้าผมยังมีเรื่องราวดีๆนำมาฝากกันอีกเช่นเคยแต่จะเป็นอะไรนั้น เดี๋ยวเจอกัน
คุณผู้ชมครับ เตรียมท้องไว้ให้พร้อมเลยนะครับ เพราะวันนี้เราจะพาไปทานก๋วยเตี๋ยวที่เขาว่าเป็นสุดยอดก๋วยเตี๋ยวแปลกที่ไม่เหมือนใคร
เมนูพิสดารของพี่คือก๋วยเตี๋ยวส้มตำ
เรื่องแบบนี้ก็มีด้วยเหรอ?